เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ได้ไปยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชา เพราะประเทศไทยยึดถือว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทย ตามอนุสัญญาปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากจะเคลียร์ให้ชัดเจน ประเด็นสำคัญของการบรรณาธิการก็คือเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนทะเลไทยกัมพูชา หรือ โอ ซี เอ ซึ่งอยู่ในความสนใจของเพื่อนสื่อมวลชน แล้วก็มีการนำเสนอข่าวกันอย่างกว้างขวาง เรื่องนี้ก็มีการทำเซ็น เอ็ม โอ ยู มาตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่ ก็ประมาณ ยี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ เจรจาไป ยี่สิบ กว่าปีก็ไม่ได้ไปถึงไหน รัฐบาลที่แล้วก็มีการเจรจา รัฐบาลนี้ก็ต้องเจรจาต่อเนื่องกันไปอีก ทีนี้ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นว่าอยู่ในความสนใจมากขึ้น หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านฮุนมาเน็ตได้เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็มีการหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้การบรรณาธิการต่างประเทศก็ได้ติดตามความคืบหน้าในการเจรจาในเรื่องนี้ จึงได้เชิญกระทรวงการต่างประเทศ เชิญกระทรวงพลังงาน เชิญกรมแผนที่ทหาร เชิญสภาความมั่นคงแห่งชาติ เชิญตัวแทนภาคเอกชนสองส่วนก็คือสภาหอก็คือหอการค้าไทยกับสภาอุตสาหกรรมนะครับ มาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการ อยากจะกราบเรียนเพื่อนสื่อมวลชนดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นแรกก็คือว่า กระทรวงการต่างประเทศชี้แจงว่ากรอบในการเจรจาพื้นที่ทับซ้อน โอ ซี เอ ทะเลไทยกัมพูชาเนี่ยจะต้องทำตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับ ประเด็นที่สอง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ซึ่งอยู่ในเพรสที่แจกเพื่อนสื่อมวลชน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยต้องยืนยันให้ชัดเจนว่าไม่ได้เป็นการไปยอมรับเส้นเขตแดนทางทะเลที่ลากโดยกัมพูชานะครับ แล้วประเทศไทยไม่เคยยอมรับเส้นเขตแดนที่ลากโดยกัมพูชา ดังนั้นจึงเป็นประเด็นที่จะต้องมาเจรจากัน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไม่ได้ไปยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชา เพราะประเทศไทยยึดถือว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทย ตามอนุสัญญาปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากจะเคลียร์ให้ชัดเจน ที่มีการเสนอในสื่อโซเชียลออนไลน์ทางด้าน TikTok ทางด้านสื่อต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง ประเทศไทยยังยึดถือว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยชัดเจนนะครับ อันนี้ไม่มีข้อสงสัย